คนเกิดวันอาทิตย์คุณฟังทางนี้ ใครที่คิดว่าตัวเองมีวิบากกรรม การงานไม่ราบรื่น การเงินติดขัดความรักไม่สมหวัง เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เอาละครับ คลิปวิดีโอนี้อาจารย์มีคำแนะนำดีๆ มาเสริมกำลังใจให้แก่ศรัทธาทุกท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์มีวิบากกรรมเรื่องคนทำบุญทำคุณกับใครไม่เคยขึ้น ใครๆก็ไม่ค่อยเกื้อหนุนจุนเจือทำให้ชีวิตวัยเด็กค่อนข้างลำบาก ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งเมื่อเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบลูกน้องนะครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ก็ทำให้เดือดร้อนและความใจอ่อนของเรานะครับ จึงทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาบ่อยๆนะครับทำให้มีปัญหาทั้งการงานการเงินเพราะคนอื่น แถมโดนขัดลาภอีกด้วยนะครับ พระอาจารย์มีวิธีแก้การเงินติดขัดนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยง่าย ๆ ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวที่ให้แสงสว่างแก่ชาวโลก แก่มวลมนุษยชนนะครับ ดังนั้นการแก้เคล็ดก็ต้องทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟนะครับ ถวายโคมไฟอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถวายเทียนแว่นตานะครับ เพื่อเขาเรียกว่าให้เกิดแสงสว่างให้คนได้มองเห็นชัดนะครับ ให้ชีวิตเราราบรื่นนั่นเองนะครับ หรือทำบุญเกี่ยวกับคนพิการเป็นประจำจะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาและเปิดดวงโชคลาภมากขึ้น การงานการเงินก็จะไหลลื่นนะครับ หรือท่านใดต้องการทราบว่ามีเจ้ากรรมนายเวรกี่คนกี่ตนก็เข้าไปที่โปรไฟล์และคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ พร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดมาให้พระอาจารย์ถอดรหัสกรรมให้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์ให้เพื่อนที่เรารัก เพื่อที่จะได้ทราบวิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์กันนะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทร เทวทำนาย